คะทางเพจว่างจัดนางงามค่ะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีเน็ตมีปัญหาค่ะ ก็เลยโดนตัดไปก่อนนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ตอนนี้เสียงกับภาพมาหรือยัง ถ้าเกิดมาแล้วพิมพ์บอกได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Swiss Hotel นะคะ ก็มีนางงามบางส่วนที่อยู่กับเราใน Swiss Hotel นะคะนี่แองจี้เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะ แองจี้ให้สะดวกสัมภาษณ์อีกรอบไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวใหม่อีกรอบนึงค่ะ แองจี้สวยมากเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนชุดนะคะเพราะชุดขาดนิดนึง
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ลุควันนี้ที่จะไปหาสปอนเซอร์นะคะ
ค่ะ อยากจะถามว่าวันนี้ไปขอบคุณสปอนเซอร์ที่ไหนบ้างคะ
คิดว่าจะไปที่โซดีซี
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมกลับมาแล้ว
เออ พอดีเมื่อกี้เน็ตขิดนะคะ ก็เลยต้องไลฟ์ใหม่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
อายายบ้างคะหนูสำหรับผลงานเมื่อวานที่ผ่านมา
อ๋อค่ะ ก็ภูมิใจในตัวเองมาก กลับไปดูวิดีโอแล้วคิดว่าตัวเองพัฒนามากขึ้น
อืม
แล้วก็ยังมีส่วนที่ต้องพัฒนาแต่ว่ายังพอใจแล้วภูมิใจในตัวเองเพราะว่าเมื่อก่อนทำขนาดนี้ไม่ได้จริงๆใช่
ไม่ได้เลยแล้วจะบอกว่าภาษาหนูคือชัดเจนขึ้นมากพูดเก่งขึ้นม
ใช
ค่
่
าก
ะ
เมื่อวานแอมเห็นว่าเป็นลมนิดนึงยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
คือหนูเป็นไข้ตั้งแต่วันก่อนหน้านั้น แล้วก็ไปซ้อมเต้นไข้ก็แบบขึ้นตอนกลางคืน
อืม
แล้วตอนเช้าตอนซ้อมอยู่ก็รู้สึกไม่ดี แต่ว่ากินยาแบบ4
เออ
ชั่วโมง แล้วก็แต่ว่าตอนเดินไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกโอเคอยู่
ฮัลโหล
แต่ว่าตอนสุดท้ายตอนยืนนานๆก็รู้สึกตัวร้อนไปหมดเลยแล้วเหมือนจะเป็นลมก็เลยขอลงก่อนค่ะเพราะอยาก save ตัวเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้หายป่วยไวๆด้วยนะคะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
เห็นว่านางงามหลายคนนี่ตื่นเช้ากันแล้วก็นอนดึกด้วย
ใช่ ใช่ค่ะตื่นตี 4ทุกวันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่สบาย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อคืนแบบสลบไปเลย
ค่ะ
ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างผมนี่คือหน้ากับผมจากเมื่อวานค่ะ
ก็ ต้องพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายอยากให้แองจี้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ฝากติดตามหนูที่ _AngelinaWalker_ นะคะ ใน IG แล้ว TikTok แล้วที่ Facebook Angelina Skywalker นะคะ จะทำดีที่สุดทุกวันแล้วพัฒนาตัวเองทุกวันนะคะ Come along in this journey with me, please.
ค่ะ
Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่จังหวัดอื่นนะคะ เมื่อกี้เราทำการไลฟ์นะคะ แต่ว่าเน็ตขิดนะคะ เลยต้องเปิดไลฟ์ใหม่นะคะ อาจจะต้องสัมภาษณ์ใหม่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับมิสแกรนด์นครปฐมนะคะ
สวัสดีค่ะ นครปฐ
ค่ะปามี่
ม
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างคะแนะนำตัวเลยลูก
Morning ค่ะคุณแม่ค่ะปามี่ค่ะ วิทยานาถนาราชค่ะมิสแกรนด์นครปฐมค่ะ
แกนนครปฐม
มันเป็นไงคะเมื่อวานนี้ตราตรึงไหมคะ
ผลงานคือต้องบอกว่าจึ้งทั้งสองรอบจริงๆ
จริงเหรอ
ซ่าหนูรู้สึกไงบ้างคะเมื่อวาน
เมื่อวานนี้หนูก็รู้สึกว่าตัวเองอิ่มหนำสำราญแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นการที่นอนไม่หลับเลยเพราะดูตัวเองทั้งคืน
อืม
ย้อนดูตัวเองทั้งคืนมีแต่
ดูแล้วดูอีกเลย
ดูแล้วดูอีกแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็คำชมทุกอย่างเลยนะคะว่ามิจะนำมาพัฒนาในวันข้างหน้าให้ดีขึ้น วันนี้ดีแล้ว แต่วันนี้มันแค่วันเริ่มต้นของเราเฉยๆมันคือการเริ่มต้นครั้งแรก
ถูกต้อง
มันคือเปิดตัวครั้งแรกแหละค่ะถามว่าเป็นรอบเก็บคะแนน
อืม
เรา จะชะล่าใจไม่ได้เพราะทุกวันของเรามันคือการแข่งขัน
อืม เออ
เราเลยต้องสวยในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วจะบอกว่าหนูออร่าขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะคะว่าพี่ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเราจะต้องมานั่งบล็อกตานิดนึงแล้วก็สวยเลย
แต่งหน้าอ่า
<laughs> จริงๆเราก็มีแบบว่าเพิ่มการแต่งหน้าใหม่ปรับใหม่ค่ะแค่แบบ
ค่ะ
ขอแค่มีคนบอกคนให้เราปรับเราก็พร้อมที่จะปรับเพราะเราแบบสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดอันเดิมเราอาจจะแต่งแบบจริงๆปกติเราแต่งตัวของเราเราก็พอแต่งได้แต่ยิ่งมีช่างที่แบบฝีมือดีๆมาสอนเราเราก็ยิ่งจะทำได้อีกเหมือนวันนี้ทรงผมเนี่ยปามี่ก็ไม่ค่อยรวบผมนะคะเพราะตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจกับผมแต่วันนี้ก็ เพื่อนๆหลายๆคนก็สวยแล้วก็วันนี้เราก็สวยมากเช่นกันค่ะ
อ่าค่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากถึงช่องทางการติดต่อของตัวเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะทางของปามี่ใน TikTok เลยนะคะจะเป็น PLAMMYWCYN ชื่อนี้จะเป็นอยู่ใน IG ด้วยนะคะส่วน Facebook ก็จะเป็นวิชยานาถนาราชตามชื่อเลยค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะก็ขอขอบคุณมิสแกรนด์นครปฐมด้วยนะคะได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้เดินดีจริงๆนะหลายคนชมด้วย
ใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีมากๆนี่แบบว่าส่วนมากคือ
ค่ะ
เรามันคือการเริ่มต้นไงคะมันก็จะมีกราฟพุ่งกราฟไม่พุ่งของอาจจะมี ที่มีตัวเต็งมีนางปงนางป่าที่พูดกันถึงใช่ไหมคะแต่นี่แหละค่ะมาเต็งของจริง <laughs> รอติดตามได้เลยเพราะเราจะไม่พลาดใครพลาดนี่คือตุบนะคะบอกเลยเพราะนางปาดมีอยู่จริงค่ะ
อ่า อ่าค่ะ เอาเลยนะคะ นะคะนี่ก็คือมิสแกรนด์นครปฐมนะคะ
ให้น้องฝากช่องทางการติดต่อหรือยังเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคฉ่ำมากขอบคุณค่
ฝากแล้วค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะค
ะ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ได้เลย
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ด้านหลังนะคะเมื่อกี้เหมือนเห็นมิสแกรนด์อยู่แวบๆนะคะ
ขอบคุณนะลูก ไปไปเดินเล่น แอบเห็นใครบ้าง
นี่ไงมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชและก็นี่ด้วย
เรียกถูกไหมลูก สัมภาษณ์กันสัมภาษณ์กันมาเร็วสาวๆเริ่ม
สายมา
เริ่มสัมภาษณ์
ไม่ใส่สายมาได้
ได้เลยลูก
ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแนะนำได้เลยค่ะ
ไหม
อ่า
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เชอรี่พัชริดาภูมิศักดิ์วรสารมิสแกรนด์นครนายกนะคะ
อ่า
เชอรี่นครนายกยังไงบ้างคะผลงานเมื่อวาน
เมื่อวานก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่จริงๆว่าจะป่วย
อืม
แต่หลายคนเริ่มป่วย แต่
เออ
นะ
ว่าก็แบบว่าพอ on stage เนี่ยเราก็ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำให้โชว์เนี่ยออกมาได้ perfect ที่สุดค่ะ
อืมบอกเลยว่าผลงานของวันเชอรี่คือจึ้งจริงๆหลายๆคนบอกว่าเป็นนางปาดหรือเปล่า
จึ้งไหมจึ้งไหม เดินหรือว่าลอย
อ่า
เออเอาสิ
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะให้หนูแล้วก็เพื่อนๆผู้เข้าประกวดทั้ง 76 คนด้วย แล้วก็
อ่า
ในรอบต่อไปในอีเวนต์ต่อไปนะว่าจะแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรบอกเลยว่ามิสแกรนด์เนี่ยคือเล่นใหญ่แน่นอน ไม่มีแบบเบาแน่นอน
วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะน้องเชอรี่
ก็วันนี้นะคะก็จะมีไปพบสปอนนะคะ เป็นสปอน4U2 ค่ะ แล้วก็ซ้อมนะคะ
น้ำมนต์มาเลย
ซ้อมโชว์วัน final ก็ตามด้วยว่าจะเป็นยังไงนะคะ โชว์นี่ก็คือแบบสุดๆอะแบบว่าจึ้งจึ้งแบบจึ้งจิตจึ้งใจนี่
จึงจะอย่างแน่นอนเนาะ
แน่นอนแน่นอนค่ะ
สุดท้ายนี้หนูฝากช่องทางการติดตามเลยลูก
ค่ะก็ฝากช่องทางการติดตามหนูด้วยนะคะ Facebook นะคะ CherryPatcharida ค่ะ หรือว่า Instagram นะคะ CherrySSLK ค่ะ
ขอบคุณค่ะเชอรี
ค่ะ ขอบคุณมา
ค่
่
กเลย
ะ
นครนายกนะคะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มากันต่อที่มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
น้องน้ำมนต์
เอกเอกเอ
จะบอกว่าเมื่อวานฉันเห็นนางอ่ะฉันตะโกนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตลอดเวลา
อ่า
จริงเหรอแม่
จริงมันสะใจมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะหนูก็ได้ยินอยู่แสดงว่าแม่ใช่ไหมคะ
อ่าน เนาะ ถูกต้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเวอร์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่าน้ำมนต์แนมตัวเลยลูก
ค่ะน้ำมนต์นะคะ นางสาวชนิดาภาบุญเอี่ยมนะคะมิสแกรนด์ประจวบคีรีเอกเอกเอ
เออ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาผลงานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะน้องน้ำมนต์
ค่ะ
เมื่อวานก็เต็มที่นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็มีสาวๆ คือสวยทั้งหมด 76 จังหวัดเลย
อืม
แต่ก็ทุกคนก็คิดว่าทุกคนทำเต็มที่แล้ว จะผิดพลาดอะไรก็เราสามารถไปปรับปรุงกันได้ ส่วนน้ำมนต์ก็ให้กำลังใจตัวเองก็คือ ก็ให้ประมาณ คือ9 เต็ม 10แล้วกัน
9 เต็ม 10ไปเลยเนาะ
9 เต็ม 10ไปเลยเพราะว่าด้วยชุดอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยน้ำมนต์ส่วนตัวน้ำมนต์ชอบมากๆ
อ่า
แล้วก็
เนาะ
present ส่วนอีกหนึ่งคะแนนก็สามารถที่จะแบบว่าไปดู list รายการว่าเออเราแบบผิดพลาดอะไรอะไรเงี้ยเราก็ไปแก้ไขแล้วก็รอบหน้าค่ะแม่
รอบหน้ามาแน่เนาะ
มาแน่นอน
เออแล้วเมื่อคืนเป็นไงคะหลับสบายไหมน้ำมนต์
อ่าค่ะ
สบายแบบ ไม่มีอะไรที่จะแบบว่าหยุดยั้งเราได้เลยไม่สามารถที่จะแบบปลุกเราได้เลย คือแบบหลับสนิทมากๆ
อืม
roommate ก็คือหลับแบบ นาฬิกาปลุกก็คือยังไม่ตื่นอะไรเงี้ยทั้งคู่
ไม่ตื่น
เออ
แต่ก็มาทันค่ะ ตอนนี้ก็มาทันตอนนี้ก็เจอเพื่อนๆถ่ายรูปกันเต็มเลย
เต็มไปหมดเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่
อ่ะแล้ววันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะน้องน้ำมนต์
วันนี้นะคะเราจะไปที่
เอ็กเอ็กเอ็กเวอร์เออแฟนๆเมนมา
เออ
เห็นไหมเห็นไหมวันนี้นะคะเราไปกิจกรรมที่สปอนเซอร์นะคะ
เออ
แล้วก็มีซ้อมเต้น
อืมซ้อมเต้น
อ่า
นะคะปังๆอย่างแน่นอนอ่ะก่อนจากกันไปนี้ขอแนะนำตัวแบบแรงๆหนึ่งรอบ
โอ้
เดี๋ยวสักครู่นะแบบเอ็กเอ็กดูเลยเวอร์นะ
เนี่ย
ได้เลยแม่
โอเคมากล้องนี้นะ5 4 3 2มา
น้ำมนต์ชนิดาภาบุญเอี่ยมมิสแกรนด์ประจวบคีรีเอกเอกเอ
เอกเวอร์
เวอร์วู้
คุณผู้ชมแคปเลยค่ะ
เลิศมาก
ค่ะ
ตื่นเวอร์ตื่น
เออ
ตื่นแล้วใช่
เวอร์
ฉ่ำ
ไหมคะ
ช่องทางไอต่อของหนูเลยลูก
ค่ะช่องทางติดต่อน้ำมนต์นะคะ ก็คือ Instagram น้ำมนต์นะคะ nummon นะคะ .chanidapa นะคะน้ำมนต์.ชนิดาภา
ได้เลยขอบคุณค่ะน้ำมนต์
โอเคค่ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
love you
ลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เลิศเกินเห็นไหม
อ่าเห็นไหม
เขาบอกว่าเลิศเกินแม่บีบอก
ฝากด้วยนะคะ
เออ
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้น้ำมนต์นะคะมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เออช่ำ
นะคะ
นะคะเลิศเกิน
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
เลิศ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 
เออ
ช่ำ
อันนี้ก็ สาวงามก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะมิสแกรนด์กาฬสินธุ์แล้วก็
เดี๋ยวรอน้องเบียร์ถ่ายภาพแป๊บนึงนะคุณผู้ชม
มิสแกรนด์น้องเบียร์เนาะพระนครศรีอยุธยามีใครอยากสัมภาษณ์บ้าง
หลายคนเรียกแล้วอยุธยาอยุธยามาแล้วนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะ
จินนี่มหาสารคามมือนี้เป็นจังใสบางโอมือนี้จังใสโอ้รู้พื้นฐานหมด
จินนี่มหาสารคามเมื่อนี้เป็นจังไหนบังคับหรอ
เมื่อกี้สัมภาษณ์จินนี่แล้วมหาสารคามโอเค
เมื่อกี้แอบเห็นอยู่สัมภาษณ์ไปยัง
มหาสารคามบอกเลยว่าเมื่อวานนางปาดจริง เมื่อวานโอ้โหกราฟพุ่งมาก เดี๋ยวหาจินนี่อีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าจริง ๆ รอบเมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะเราเจอมิสแกรนด์อ่างทองนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์พร้อมกับอุดรก็ได้ค่ะ ค่ะ สัมภาษณ์วิใส่ชุดคลุมธีมนะคะ
ใช่สีชมพูวันนี้นะคะวันนี้เราจะไปขอบคุณสปอนเซอร์กันนะคะทุกคน
ออกมาเลยลูกจะได้สวยๆ
อ๋อได้
โอเค
มาอ่างทองอุดรประกบกันละ
ถูกมาก
นี่ออ่างเหมือนกันด้วยนะ
ใช่
ต่อกันเลย
สวัสดีค่ะณัฐการศิริภูมิสแกรนด์อ่างทองนะคะ
อ่างทองค่ะ
สวัสดีค่ะฝนพัชริดางอนกิ่งมิสแกรนด์อุดรธานีค่ะ
อุดรค่ะสาวสาวสาวเมื่อวานไปเข้าเสร็จไหมลูกเข้าเสร็จมาเร็วมาเช็ดชมพูมา
อ่า เออ
รออีกหนึ่งคนมา
เป็นธีมชมพูอีกคนหนึ่งนะคะ
ว้า
ค่ะ
ย
สวัสดีนะคะพัสวนันท์สิงห์ทิพย์มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ
อ่า
นครสวรรค์สาวสาวทั้งสามคนถามสักนิดนึงว่าผลงานเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขอเริ่มที่ปิ่นก่อนเลยนะคะสำหรับผลงานเมื่อวานเนี่ยจะบอกว่าค่อนข้างภูมิใจในตัวเองเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะมีโชว์โชว์นั้นขึ้นมาเนี่ยก็มีการทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแบบ pattern ในการเดินท่า pose อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยเราก็หนักหน่วงกันอยู่เหมือนกัน แล้วก็แบบบวกกับเวลาที่แบบกระชั้นชิดด้วยค่ะทุกคน
สุด
แต่ก็ภูมิใจในตัวเองที่ทำออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าแม่ๆพี่ๆมีอะไรแบบอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็แนะนำมาได้เลยนะคะ
ๆ
ปิ่นพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมพัฒนาตัวเองค่ะ
อ่างทองยังไงคะ
สำหรับฟองก็เมื่อวาน joy มากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเราแบบมีความสุขที่ได้ทำมันพยายามที่จะถ่ายทอดออกมาในความรู้สึกของตัวเองนะคะ คิดว่าไม่ได้มาแข่งขันกับใครคิดว่าเราอ่ะมาทำโชว์โชว์หนึ่งเลยในวันนั้นนะคะ แล้วก็ภูมิใจตัวเองมากค่ะชอบผลงานของตัวเองมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำยังไงนะคะ
อืม
ก็ให้ทุกคนติชมไปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะมิสแกรนด์อ่างทองนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อที่อุดรนะคะ
โอเคเอาอุดรยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกมีความสุขค่ะเพราะว่าฝนทำเต็มที่นะวันนั้นที่สุดแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หยุดพัฒนานะคะทำให้ดีในเรื่อยๆในทุกรอบนะคะ แล้วก็พยายามปรับปรุงหลากหลายนะคะให้ทุกคนติดตามกันนะคะฝากเชียร์มิสแกรนด์อุดรด้วยนะคะ
เขาบอกว่าสามคนนี้มาตรฐานทำรุ่นพี่ทำไว้ดีมากกดดันไหมคะถามทีละคนเลย
ค่ะ รุ่นพี่ทำได้ดีมาก
เอาจริงๆบอสต้องการหา star ใช่ไหมแต่ว่า star นะคะ ไม่ใช่เป็นรุ่นพี่อิงฟ้าสองหรือว่ารุ่นพี่ต่างๆนะคะ
อ่า
เราต้องการหา star ดวงใหม่ที่แตกต่าง แล้วก็สามารถมีความสามารถหลากหลายมากขึ้น ก็รู้สึกไม่รู้สึกกดดันค่ะ เพราะว่าคนที่ว่าผมก็มีความ เขาเรียกอะไรนะความสามารถความเป็น star ในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ่างทองยังไงคะ
ค่ะสำหรับฟองก็คือเครียดมากเลยค่ะ ตอนได้มงนะคะ อ่างทองก็ค่อนข้างที่จะทำไว้สูงจริง ๆ แต่ฟองเชื่อว่าฟองเชื่อในศักยภาพและความสามารถของตัวเอง แล้วก็มีคนว่าจะทำถึงไหมทำเหมือนไหมไม่เหมือนแน่นอนค่ะเพราะฟองอ่ะก็คืออองฟองนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชันของตัวเองนะคะ
นครสวรรค์ค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะ รับไม้ต่อจากพี่น้ำเพชรดาราสาว
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มีความกดดันเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวปิ่นเองและตัวพี่น้ำเพชรอะมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้ว พี่น้ำเพชรก็คือพี่น้ำเพชรปิ่นก็คือปิ่น เพราะฉะนั้นความสามารถในหลาย ๆ อย่างที่ปิ่นทำได้ปิ่นก็จะแสดงศักยภาพแล้วก็จะโชว์ให้กับทุกคนได้เห็นนะคะ บอกเลยค่ะว่าเต็มที่มาก ๆ จริง ๆ พี่น้ำเพชรครั้งที่แล้ว top 20 นะคะ มารอบนี้ปิ่นแก้มือปิ่นจะถีบประตูไปเป็น queen ภาคให้ได้เลย
อ่า
ได้เลยขอบคุณค่ะสาว
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ต่อกันที่นางงามอีกสองท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่มิสแกรนด์พิจิตรมีคนถามหานะคะใบพลู แล้วก็มิสแกรนด์
แม่เดี๋ยวพี่จิตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวพิจิตรค่อยว่ากันนะคะ
สั่งน้องพี่ไปก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนเนาะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์มุกดาหารก่อนดีกว่านะคะ
เออเดี๋ยวพี่จิตมา
สวัสดีค่ะ
มุกดาหารเมื่อวานทำผลงานได้ดีเลย อยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะแคทค่ะชนทิชากุศลมิสแกรนด์มุกดาหารค่ะ
ค่ะ อยากให้เล่าความรู้สึกของผลงานที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ทั้งสองรอบหน่อยค่ะ
อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าการประกวดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับแคทแล้วก็ เมื่อวานนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ เราเตรียมพร้อมยังไงกับรอบที่จะไปในขอนแก่นบ้าง เอ้ย ไปที่เชียงใหม่บ้างคะ
อุ๊ยตอนนี้ยังไม่เห็นชุดเลยแม่
อ่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่าทีมพี่เลี้ยงของแคทเนี่ยคือปังมากๆ แล้วก็อยากให้ติดตามแคท ในรอบขอนแก่นเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้คุณผู้ชมได้ติดตามช่องทางของเราบ้างคะ
ก็อยากจะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าอยากให้ติดตามแคทเยอะๆแล้วก็อยากที่จะ แคทบอกว่าแคทอยากจะทำให้เต็มที่ที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากติดตามแคทมิสแกรนด์มุกดาหารเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมติดตามแคทมิสแกรนด์มา มิสแกรนด์มุกดาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เมื่อกี้มีคุณผู้ชมถามว่าเชอเอมไปหรือยังคะ ตอนนี้ยังไม่เจอเชอเอมเลยค่ะ สวัสดีค่ะในนี้สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
แม่ลืมหนูยังเมื่อเช้าลงมา
สระแก้วเหรอ
อ่า
ว้ายไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แสงอะไรเมื่อเช้าลงมาคนแรก
อ๋อฉะเชิงเทราว้ายแรงมากแม่ลืมได้ไง
ที่สองค่ะเตรียมตัวนะคะไปทำเวิร์กช็อปนะคะกับโปรตีค่ะ
นี้เปลี่ยนชุดรอบสองนะคะ เมื่อเช้าใส่ชุดอีกชุดหนึ่งมาจำได้
เมื่อเช้าใส่สีทอง
อ่า
เมื่อเช้าใส่สปอนของโรงแรมสวีทโฮเทลค่ะทุกคน
ค่ะ แล้วทีนี้เราได้ไปขอบคุณสปอนเซอร์ที่ไหนบ้างคะวันนี้
วันนี้เดี๋ยวมีของ Go to You ก็ไปที่ MGI ของเรานะคะทุกคน
อ๋อ ค่ะ
ก็วันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้พัดด้วยฝากแม่ๆนะคะมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราค่ะใครยังไม่เข้าด้อมนะคะเข้ามาจอยกันในด้อมเนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปเตรียมตัวไปขึ้นรถบัสก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฉะเชิงเทราลงมาคนแรกแอดมินลืมเก่ง ก็เขาเปลี่ยนชุดแม่ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะคุณผู้ชม นี่มิสแกรนด์ชัยนาทนะคะ สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมคะ
สะดวกค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไกด์ชนทิชาสุขสารมิสแกรนด์ชัยนาท
อยากจะถามความรู้สึกของผลงานที่ผ่านมาทั้งสองรอบในเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
สำหรับเมื่อวานนะคะ ก็รู้สึกว่าดีเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็ขอพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็
ค่ะ
ผลงานเมื่อวานนะคะทำให้ชัยนาทนะคะก้าวเข้าสู่มามืดแล้วนะคะ ปาดตัวเต็งเข้าไปแล้วติดโพลหลายโพลเลยนะคะ ก็ฝากติดตามไกด์ด้วย แล้วก็ฝากดูมวยรองคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ
คิดว่าปีนี้20เข้าไหมคะ
หนึ่ง
เอา1ไปเลยสิคะ
ยังไงทุกคนก็ต้องหวังสูงไว้ก่อนนะคะ ถ้าหวังแค่ว่ามา 20 แต่ก็ทำแค่กราฟมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราหวัง
ก็เหมือน
ต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ เหมือนที่พี่อิงฟ้าบอกเนาะเมื่อวานว่าเราต้องมีแรงบันดาลใจก็คือมง
ใช่
ถ้าเราอยากได้มงเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเนาะ
ใช่
ดังนั้นทุกคนก็สามารถมงได้เนาะไม่แน่ปีนี้นางปาดอาจจะมงก็ได้
ถูกต้องชอบคำนี้มากค่ะ
อาจจะเป็นชัยนาทก็ได้ ใครจะไปรู้
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อยากสุดท้ายนี้อยากให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ช่องทางการติดตามนะคะ TikTok she guide_oo นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ เน้นไปที่ TikTok หนักๆเลยนะคะ เพราะว่า Miss Grand ปีนี้เน้น TikTok แล้วก็มีรางวัลของ TikTok ด้วยนะคะ
เห็นว่ามี Account ที่จะเป็น Account แบบเป็นทางการ
ใช่ใช่ค่ะ
Official ด้วยนะคะ
ก็หวังเหมือนกันนะคะ
ก็สามารถไปติดตาม TikTok Official ของน้องได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อสินค้าจากบอสนวัตในราคาพิเศษต้องติดตามที่เหล่าบรรดามิสแกรนด์ทั้ง 77 จังหวัดนะคะ มีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของน้องๆด้วย สามารถอุดหนุนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เราก็จะได้งบตรงนี้นะคะ เข้ามา support ตัวเรานะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนนะคะ เอ็นดูพวกเราด้วยนางงามมิสแกรนด์ทุกๆคนนะคะ เป็นมิตรมากๆนะคะ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ถามว่ามีแม่แองจี้จากพูดได้ไหมพี่จี้ อ๋อ ใช่ค่ะ วันนี้แม่แองจี้มาด้วยค่ะ พอดีแม่แองจี้เขาเป็นพี่เลี้ยงของใบพลูเนาะ เดี๋ยวเราไปเรียนที่นางงามท่านอื่นดีกว่า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่มิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยานะคะ
อยุธยาค่ะ
สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมคะ
สะดวกค่ะสะดวกค่ะ
ส่วนลดแอดมินจำแม่นนะคะ โอเค เดี๋ยวให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบียร์นันมนัสไกรหามิสแกรนด์พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะ อยากจะให้เล่าถึงผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็เมื่อวานก็รู้สึก happy มากๆค่ะ ผลการตอบรับก็ดี แต่ว่าแอบเสียดายไปนิดนึงเพราะว่ารอบชุดราตรีก็คือเน็ตตัด เป็นนางงาม 77 คนที่ไม่มีคลิปอยู่ในนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ เราดูหน้างานเราเห็นอยู่
แต่ว่าเราดูหน้างานใช่แล้วก็คนก็คือชอบกันเยอะมาก แล้วก็เรียนรู้สึกว่าแบบเมื่อวานก็คือเราไม่รู้ว่าทุกคนอะเข้าใจในความหมายของเราไหมเพราะว่าทุกคนก็คือเป็นขนนกหมดเลย
ค่ะ
มีเราคนเดียวที่แบบถือธนู ขึ้นมาบนเวทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอันนั้นน่ะมันคือคอนเซปต์แบบว่า Hunger Game นะคะ เราเป็นแบบว่าตัวละครยื่นเอาแคสตัวละครที่ชื่อแคสนิทอะค่ะที่เป็นตัวเอกของเรื่องอะเข้ามาแสดงเพื่อที่ให้ทุกคนเห็นถึงความแบบเป็นอิสรภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวละครเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าผลการตอบรับก็คือหน้าฮอก็คือทุกคนแบบว้าวมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำกับใครอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเบียร์คิดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ happy กับผลงานตัวเองของเมื่อวานมากๆค่ะ
ค่ะนี่คุณผู้ชมว่าไงบ้างคะเบียร์สวยไหมวันนี้บอกเลยหน้างานสวยมากนะคะ
ใช่สวยไหม อุ้ยขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เบียร์ต่อไปด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเบียร์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทางช่องทาง TikTok ก็ได้ค่ะเบียร์นันมนัสนะคะ ก็เข้าไปดูเข้าไปพูดคุยกับเบียร์ได้ทุกๆครั้งนะคะ เบียร์ก็จะมีการไลฟ์สดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแคมเปญแล้วทุกคน ก็ฝากทุกคนนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าในตะกร้า TikTok กันด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สุดท้ายนี้ได้ข่าวว่าอยุธยาปีที่แล้วเข้า top 20คิดว่าปีนี้อยุธยาจะไป top ไหนดีคะ
ต้อง top 10 top 5แล้วไหม
มงเลยดีกว่า
อ่าเออมงไปเลยสิคะ
มงไปเลย มงไปเลยค่ะก็รอดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะปล่อยของออกมาให้ทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ให้ผิดหวังเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะรอติดตามใน
ค่ะขอบคุณนะคะ
รอบวันที่ไปประกวดที่เชียงใหม่นะคะขอให้ได้ขวัญใจเชียงใหม่ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็มีนางงามที่ทยอยเดินลงมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มิสแกรนด์อุดรธานีนะคะอันนี้ก็มิสแกรนด์ระยองนะคะ อันนี้มิสแกรนด์อ่างทองมิสแกรนด์ยะลานะคะกลุ่มนี้เขาก็จะไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมิสแกรนด์สิงห์บุรีนะคะขอแนะนำแบบเมื่อวานหน่อยชอบมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ ปัญญาดาควายหัวทองมิสแกรนด์จากสิงห์บุรีรี รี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 
เออนะคะ
จากสิงห์บุรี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 ชอบร้องเพลงคุณแม่ถึงจะร้องเพี้ยนไปหน่อยแต่ก็อยากร้อง
<laughs> ชอบมาก เออนะคะอยากให้เล่าความรู้สึกของผลงานที่ผ่านมาเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะก็เมื่อวานตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็อาจจะมีแบบว่าผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าคิดว่าจะพัฒนาได้อย่างแน่นอนค่ะเป็นเหมือนเวทีใหญ่เวทีแรกของกิฟเลยเพราะปกติอะกิฟจะเหมือนเป็นพิธีกรเราจะไม่ได้ มีคนจับจ้องเราขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เราได้ไปขอบคุณสปอนเซอร์ที่ไหนไหมคะ
ค่ะ ช่วงนี้วันนี้ยังไม่มีค่ะก็มีจะไป4 YouTube ค่ะที่จะเป็นเครื่องสำอางนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
ก็
ค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆนางงามทุกคนบ้างไหมคะ
ค่ะก็ฝากพี่ๆนะคะแฟนๆนางงามทุกคนค่ะฝากกิฟต์นะคะสิงห์บุรีตัวน้อยๆคนนี้ค่ะเชื่อว่ากิฟต์เนี่ยจะพัฒนาแล้วก็ปรับตัวตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่เนี่ยแนะนำกิฟต์นะคะว่าแบบเราต้องพัฒนาอะไรบ้างเราต้องไปในจุดๆไหนได้ที่จะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะมิสแกรนด์สิงห์บุรีของเรานั่นเองค่ะอันนี้มิสแกรนด์สระแก้วของเรานะคะ
ขอบคุณ นะคะ
นี่ให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งไหมคะ
มาค่ะ
โอเคสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆนะคะ
สัมภาษณ์ไปจนกว่าเขาจะบอกว่าน้องคะขึ้นรถได้แล้วค่ะซึ่งตอนนี้กำลังละ
โอเคนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวอีกรอบนะคะมิสแกรนด์สระแก้วของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ครูพี่หยาปั้นหยาบราลีร่วมรักมิสแกรนด์ สระแก้วตอนนี้พูดดังไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวเขาด้านบนด่า
เดี๋ยวเขาบอกว่าสระแก้วนะคะ คนนั้นน่ะเสื้อชมพูชมพูอะเงียบๆหน่อยนะก็เริ่มบอกละ
<laughs> นะคะ อยากจะถามเรื่องของสปอนเซอร์ที่เราจะไปขอบคุณในวันนี้ค่ะ เราไปขอบคุณที่ไหนบ้างคะ
วันนี้นะคะมีแค่หนึ่งสปอนเซอร์นะคะ ที่เรากำลังจะไปกันนั่นก็คือ แป๊บหนึ่งนะคะ
คือ
cut ก่อนแป๊บหนึ่ง cut ก่อน
อ่า
4 U 4 to U
อ่า อ่า
เป็นเครื่องสำอางที่น่าจะหลายคนนะรู้จักเนาะเป็นเครื่องสำอางราคาย่อมเยาแล้วก็เด็กมัธยมใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดที่เงินน้อยแต่ว่าอยากสวยเหมือนเพื่อน
ค่ะ เมื่อวานรู้สึกกดดันไหมคะสำหรับรอบการประกวดทั้งสองรอบที่ผ่านมาค่ะ
ไม่กดดันแต่รู้สึกว่าเราคาดหวังในการทำตรงนั้นให้ดีที่สุดในตัวเองมากกว่า เพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือเราไม่ใช่ตัวเต็งความกดดันมันเลยจะดูน้อยกว่าเพื่อน แต่ว่าถามว่ามีความคาดหวังที่ เขาเรียกว่าอะไรแฟนดอมต้องการที่จะให้เราแบบทำ performance ออกมาให้ดีไหมก็มันก็มีอยู่แล้วเนาะเพราะทุกคนน่าจะมีแบบแฟนคลับเป็นของตัวเองอยู่แล้วใช่ แต่เราก็พยายามเอาตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดัน
อ่าค่ะ
แล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกวันมากกว่าค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ฝากช่องทางการติดตามอีกสักรอบนึงค่ะ
มันจะไปยากอะไรล่ะคะ เราแค่เปิด IG ขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนสแกนทุกอย่างที่มี
อ่า
อยากให้น้องขึ้นรถแล้วแม่
ไป
ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็สแกนด้อมไปเลยสิคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเนาะ
เอ้ยแม่น่ารักเวอร์
นี่แคปหน้าจอนะคะ คุณผู้ชม 4321 นะคะอาบรารีร่วมรักนะคะ
เอ้ย
ด้อมนี้ด้อมเดียวเท่านั้นนะคะแคปไว้นะคะ
เออด้อมเดียวเท่านั้นนะเพราะยังไม่เปิดด้อมใหม่เพราะมันไม่เต็ม
คุณผู้ชมแล้วก็สแกนเข้าด้อม อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็เต็มค่ะ
สาธุ
มิสแกรนด์นี่เขามาแรงนะคะ
นี่นะ
ทุกด้อมคือต้องมีอย่างน้อย 1,000 คนนะคะ
เท่านั้น
ใช่นี่นะคะ
เออ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอฝากปั้นหยาบรารีด้วยนะคะ
ฝากว่างจัดนางงามด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็นางงามหลายท่านเริ่มขึ้นไปบนขบวนแล้วนะคะ
เริ่มขึ้นรถแล้วนะคะ ปิดไลฟ์ได้เลยลูก
ค่ะ เดี๋ยวทั้งนี้ถ้าเกิดมีนางงามคนอื่นลงมา เดี๋ยวเราจะเปิดไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน